อุคตะเกิดในตระกูลเศรษฐี หมู่บ้านหัตถิคาม บรรดาญาติได้ขนานนามว่าอุคตะกุมาร เมื่อเจริญวัยขึ้นมาได้รับการศึกษาตามสมควรแก่ฐานะ คู่ครองในชีวิตฆราวาสวิสัยจบจนบิดาล่วงลับไปได้รับตำแหน่งเศรษฐีแทนบิดา เพราะดำรงอยู่ในตำแหน่งเศรษฐีผู้มีทรัพย์มากอันเป็นมรดกมาจากบิดาและบรรพบุรุษ ท่านจึงมีความคิดว่า บิดาและบรรพบุรุษของเราหาทรัพย์มาเก็บสะสมไว้ ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ เมื่อยามมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์กับตน การมีทรัพย์สมบัติมากมายอย่างนี้จะมีประโยชน์อะไร เราควรจะแสวงหาความสนุกสำราญด้วยการใช้จ่ายทรัพย์เหล่านี้จะดีกว่า เมื่ออุคตะเศรษฐีคิดดังนี้แล้วท่านค่อยบริวารจัดหาสุรารสเลิศและหญิงสาวมาฟ้อนรำขับร้องห้อมล้อมตนอยู่ตลอดวันและคืน โดยไม่ได้ทำกิจการงานอื่นใด สมัยนั้น พระบรมศาสดาพร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์แวดล้อมเสด็จเที่ยวจาริกเทศนาสั่งสอนเวไนยสัตว์ไปตามคามนิคมน้อยใหญ่ เสด็จมาถึงบ้านหัตถิคามแล้วเข้าไปประทับณอุทยานชื่อนาคราวนะ ขณะนั้นอุคตะเศรษฐีมีหญิงสาวฟ้อนรำขับร้องบำเรออยู่ตลอดกาลเป็นนิจท่องเที่ยวแสวงหาความสำราญไปตามสถานที่ต่างๆ ด้วยอาการอันมึนเมาเพราะสุรา พวกบริวารพาเข้าไปในอุทยานนาคราวนะนั้นครั้นได้แลเห็นพระพุทธองค์ก็เกิดหิริโอตตัปปะ ความมึนเมาสางซาหายไปในฉับพลัน รวบรวมสติให้มั่นแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระบรมศาสดาได้ทอดพระเนตรอุคตเศรษฐีด้วยพระทัยประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ทรงทราบว่าเศรษฐีนี้ มีอุปนิสัยแห่งอริยมรรคอยู่จึงทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดเมื่อจบลงแล้วเศรษฐีดำรงอยู่ในอริยภูมิสำเร็จเป็นพระอนาคามี ตั้งแต่นั้นมาอุคตเศรษฐีก็กล่าวกับสาวนักฟ้อนทั้งหลายว่า พวกเธอจงรับเอาทรัพย์จำนวนเท่านี้แล้วไปดำเนินชีวิตตามความพอใจเถิด และเศรษฐีเองก็มีจิตยินดีตั้งมั่นอยู่ในการรักษาศีลถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์โดยไม่มีกำหนดประมาณ แม้ในราตรีหนึ่งได้มีเทวดาองค์หนึ่งมาแจ้งแก่เศรษฐีว่า ท่านเศรษฐีภิกษุรูปโน้นมีวิชาสามภิกษุรูปโน้นมีอภิญญาหกภิกษุรูปนั้นมีศีลภิกษุรูปนั้นทุศีลแม้จะได้ยินมาอย่างนี้และตนเองก็ทราบดีมาก่อนแล้วแต่ท่านก็ยังขวัญขวายถวายไทยธรรมด้วยจิตประกอบด้วยศรัทธาสม่ำเสมอในภิกษุเหล่านั้น ด้วยคุณธรรมประจำจิตของอุคคตเศรษฐีดังกล่าวนี้ พระบรมศาสดาขณะที่ประทับณพระเชตวันมหาวิหาร ได้ทรงสถาปนาอุคคตเศรษฐีไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งปวงในฝ่ายผู้อุปถากภิกษุสงฆ์